ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามาอัปเดตที่ดินแปลงใหญ่นะครับ มีเนื้อที่ แปด ไร่ สาม งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ตำบลเขาแร้งนะครับ อำเภอเมืองราชบุรีนะครับผม ที่ดินตรงนี้ติดถนนหลักเส้น สามศูนย์แปดเก้า นะครับ เป็นที่ดินที่ตอนนี้จะมีการขยายถนนสี่เลนใกล้จะมาถึงหน้าแปลงแล้วนะครับ เหมาะที่จะลงทุนเลยนะครับ กับที่ดินแปลงสวยแปลงนี้นะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็ติดด้านข้างก็จะเป็นรีสอร์ทบ้านพักนะครับ บ้านพักรายเดือนนะครับ ก็ท่านใดที่มีแนวทางแนวคิดที่ทำตลาดนัดก็ดีนะครับ กับที่ดินแปลงนี้ตลาดนัดห้องเช่านะครับ บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ที่ดินเขตติดต่ออำเภอเมืองนะครับผม และก็อำเภอโพธารามนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเขตอำเภอจอมบึงนะครับ ที่จะออกไปเส้นนี้ได้เหมือนกันนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟรอยัลคลับราชบุรีนะครับ แล้วก็อบต.เขาแร้งนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับ ประมาณสัก ห้าหกสิบ เมตรนะครับ อบต.นะครับ นี่ครับ เส้นทางหลักของเราที่ดินตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่งทางขาเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับ ประมาณ สี่ กิโลนะครับ ก็ถึงตัวเมืองแล้วนะครับผม ส่วนจะไปโพธารามประมาณ สิบเก้า กิโลนะครับ มีเนื้อที่ แปด ไร่ สาม งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ฝั่งตรงหน้าแปลงฝั่งทางหน้าแปลงแล้วนะครับผม ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ หน้าแปลงก็จะหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมองเห็นวิวภูเขานะครับ รูปทรงแปลงก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ท่านใดที่ดูตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ก็แปดเหลี่ยมก็เป็นเลขที่สวยนะครับ เผื่อท่านที่จะลงทุนและจะมีความเจริญก้าวหน้านะครับ ในธุรกิจนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ ที่ดินของเราด้านข้างนะครับ ก็ติดแนวกำแพงด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็สุดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขอเสนอขายราคาอยู่ที่นะครับ ไร่ละ สองล้านบาทนะครับ ที่ดิน แปด ไร่ สาม งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวาขายอยู่ที่ สองล้านบาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามกับเรามาได้นะครับ ที่ ศูนย์แปดแปด นะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ ครับ ที่ดินที่น่าลงทุนนะครับ ก็สนใจก็โทรมาได้นะครับผม นี่ครับ เป็นแปลงนาข้าวหมดเลยนะครับ ทั้งแปลงนะครับ ส่วนด้านทิศเหนือนะครับ ก็จะติดรีสอร์ทด้านนี้เลยนะครับ เป็นด้านทิศเหนือ ส่วนด้านหลังแปลงนะครับ ก็คือทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับ ด้านหลังแปลงจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็คือทิศใต้นะครับ ด้านขวาของเราติดบ้านนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจกับที่ดินแปลงสวยน่าลงทุนแปลงนี้นะครับ ก็โทรสอบถามกันมาได้นะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม